ติดดอยทองอยู่ 67,000เป็นไงล่ะ จะเข้าไม่เคยเข้ามาเข้าตอน 67,000โดนเข้าไป panic ไง คิดว่ามันจะไปถึง 70,000เป็นไงล่ะ ลงฮวบฮวบเลยจ้าทุกคน แต่ยังยิ้มได้เพราะอะไร เพราะว่าก็ไม่ได้ลงทุนแบบทั้งหมดเนาะ ไม่ได้ all in เนาะทุกคน คือมีแบบส่วนหนึ่งเท่านั้นเนาะ เพราะว่าเราลงทุนอย่างอื่นด้วย ไม่เป็นไร เราคือเพื่อนกันนะ ถ้าเกิดว่ามีใครมีความรู้สึกช่วงนี้อยู่ยังไม่ต้องห่วง เราว่ามีแนวโน้มที่มันจะไปถึง 70,000ได้นะ แต่ถ้ามันไม่ถึง ถ้ามันลงมาใช่ไหม เราก็ซื้อต่อเข้าไป ซื้อถัวเฉลี่ยเข้าไป ให้มันแบบว่า ให้มันได้ค่าเฉลี่ยที่ดีนะ ถ้าราคามันตกอีกอะ ตกอีกก็ตก ตกมา เดี๋ยวจะเข้าไปซื้อเอง ตามนี้